เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะสามารถแยกบล็อกของเหรียญปิดตาพังพระกาฬรุ่นหนึ่งได้แล้วครับ เพียงแค่จำสามข้อนี้เท่านั้นครับผม สวัสดีครับผมฟงมาวินขอนแก่นพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแยกบล็อกปิดตาพังพระกาฬรุ่นหนึ่งนะครับ ที่สร้างในปี สองห้าสามสอง นะครับผม
สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนจากพระแท้เป็นเงินสด หรือต้องการจะหาเช่าพระสวยๆงามๆนะครับ เอาไปขึ้นคอแล้วก็กดติดตามเพจนี้นะครับ หรือติดต่อมาทางช่องทางนี้ก็ได้นะครับผม นี่คือช่องทางการติดต่อของทางร้านของเรานะครับ
บล็อกของเหรียญปิดตาพังพระกาฬรุ่นหนึ่งนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ บล็อกนะครับผม บล็อกเคายาว บล็อกเคาสั้น บล็อกทองคำ และบล็อกกระรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากบล็อกทองคำก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะวงเอาไว้ให้ดูนะครับ บล็อกทองคำนะครับ เห็นยันตรงใกล้ๆเท้าไหมครับ ใกล้ๆหัวเข่าใกล้ๆเท้าตรงนี้นะครับ ผมจะวงไว้ตรงนี้ครับ ยันเนี่ยจะต้องติดกันแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเห็นยันติดกันแบบนี้เรียกบล็อกทองคำนะครับ
และจุดหนึ่งที่เอาไว้ดูบล็อกทองคำนะครับ จะมีขีดสามขีดอยู่บริเวณสะดือก้นหอยขององค์พังพระกาฬตามที่ขึ้นรูปไว้แบบนี้เลยครับผม
และบล็อกทองคำทุกเหรียญเลยนะครับ จะต้องเป็นเคราสั้นด้วยนะครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าบล็อกเคาสั้นทุกบล็อกนะครับ จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ บล็อกเคาสั้นเนี่ยมันจะมีบล็อกเคาสั้นแบบบล็อกธรรมดากับบล็อกเคาสั้นแบบบล็อกทองคำนะครับ เมื่อกี้เป็นบล็อกเคาสั้นแบบบล็อกทองคำ ต่อไปผมจะเอาแบบบล็อกธรรมดามาให้ดูนะครับ เคาสั้นเนี่ยมันจะเป็นสั้นๆกุดๆแบบนี้ครับผม อันนี้เรียกว่าเคาสั้นนะครับ ซึ่งยันเนี่ยมันจะไม่ติดกันเหมือนกับบล็อกทองคำนะครับ เพราะยันไม่ติดกันเนี่ยแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นบล็อกเคาสั้นธรรมดาครับผม
และบล็อกทองคำทุกเหรียญเลยจะเป็นบล็อกเคาสั้นด้วยนะครับ จะไม่มีทองคำแล้วก็เคายาวแบบนี้จะไม่มีนะครับ เมื่อกี้ดูเคาสั้นไปแล้วเคายาวเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่นะครับบล็อกบล็อกเคายาวนะครับ มันก็คือเคาสั้นที่ตัวปั๊มเนี่ยมันมีการแตกออกมาทำให้เกิดเป็นรอยเคราที่ยาวขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ครับ ผมจะวงไว้ให้ดูนะครับนี่ อันนี้นะครับเรียกบล็อกเคายาวนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเคาสั้นใหม่นะครับ เคาสั้นเนี่ยจะเป็นกุดๆแบบนี้ นี่อันนี้เคาสั้นนะครับ ส่วนเคายาว เคายาวจะเป็นคมๆแหลมๆออกขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ มันจะลากลงมาด้านล่างอีกนิดนึง นี่นะครับ เรียกบล็อกเคายาว สำหรับคนที่สงสัยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแดงเพลิงพลายเงินนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญแดงเพลิงพลายเงินครับ หายากมากนะครับ ตั้งแต่เล่นพระมานะครับผมยังไม่เคยเห็นเหรียญไหนที่สวยเหมือนกับเหรียญนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ
ซึ่งเหรียญที่มี ผิวแบบแก่พิงค์แล้วก็มีพลายเงินทั่วเหรียญแบบนี้นะครับ จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากกว่าเหรียญทั่วไปครับผม
เป็นแดงเพลิงพรายเงินนะครับ ทั้งแก่พิงค์แล้วก็มีพรายเงินเต็มทั่วเหรียญแบบนี้เลยนะครับ หายากมากๆเลยครับผม โอเค เมื่อกี้เรารู้จักบล็อกทองคำบล็อกเขาสั้นแล้วก็บล็อกเขายาวไปแล้ว ทีนี้บล็อกกระรอกครับผม คือเหรียญนี้นะครับ มีทั้งเขายาวกับบล็อกกระรอกอยู่ในเหรียญเดียวเลยนะครับ บล็อกกระรอกดูยังไง มาดูตรง หัวนะครับ หน้าผากขององค์พังพระกาฬนะครับ คือมันจะเป็นเนื้อเกินตรงนี้ขึ้นมานะครับ เขาเรียกเขาจะเรียกว่าบล็อกกระรอกนะครับ ผมจะวงให้ดูแบบนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเกินออกมา เรียกบล็อกกระรอกนะครับ แล้วถ้าเนื้อไม่เกินล่ะ นี่นะครับ ถ้าเป็นเนื้อไม่เกินก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มันจะไม่มีเป็นก้อนๆตรงด้านขวามือที่วงเอาไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้คือไม่ใช่บล็อกกระรอก แต่ถ้าบล็อกกระรอกนี่จะเป็นเนื้อเกินตรงนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นบล็อกเอ่อไม่ใช่บล็อกกระรอกนะครับ ก็จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับผม ทุกบล็อกนะครับจะเป็นเขาสั้นนะครับ ทุกบล็อกทองคำจะเป็นเขาสั้น
ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือมันจะมีทั้งหมดสี่บล็อกนะครับผมเป็นบล็อกเขายาวบล็อกกระรอกแล้วก็บล็อกทองคำบล็อกเขาสั้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะสามารถแยกบล็อกปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกได้แล้วครับผม เพียงแค่จำแค่สามข้อนี้เท่านั้นครับ ใครมีพระแบบนี้ทางร้านของเรารับเช่าครับ สามารถติดต่อมาได้ตามคอนแทคนี้เลยครับผม
ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์และมีสาระ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ทำคลิปที่มีคุณภาพ แล้วก็มีสาระออกมาแบบนี้ให้ทุกคนเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ